สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเหมี่ยวอีกแล้ว กิจกรรมนี้คือกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆคะวันนี้ครูเหมี่ยวมีกิจกรรมง่ายๆมาให้เด็กๆได้ร่วมทำกิจกรรมกันค่ะ โดยให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะคะ กระดาษ เอ สี่ ค่ะ สีไม้ สีเทียน และดินสอค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ว่าวันนี้คุณครูเหมี่ยวจะให้เด็กๆทำอะไร
ค่ะคลิปนี้จะมาวาดรูปครอบครัวนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น่าจะเป็นลูกสาวแล้วก็ลูกชายค่ะ เริ่มจากวาด ลูกก่อนนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงไว้ผมมา ใส่ชุดเอี๊ยมนะคะ ก็มีน้องชาย วาดคุณพ่อนะคะ ก็คุณแม่
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูเหมี่ยวจะให้เด็กๆวาดภาพนะคะ ครอบครัวของเด็กๆเองนะคะ เสร็จแล้วระบายสีภาพให้สวยงาม จะใช้สีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ ในการระบายสี และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ขอให้ผู้ปกครองนะคะ เขียน ประโยคเล่าเรื่องจากเด็กๆนะคะ แล้วให้เด็กๆเขียนตามนะคะ ลงในภาพที่วาดนะคะ เสร็จแล้วถ่ายภาพส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ กิจกรรมนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ